ใช้รถยังใช้รถแบบรถเถื่อนอ่ะสวมป้ายปลอมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปจับให้ดูหน้าสำนักงานเลย
เพี้ย
ตอนนี้ผมจบวิศวกรเนี่ยนะมันสมองผมเนี่ยมันน่าผมจะเชื่ออัจฉริยะได้ไง ถูกไหมพี่หนุ่มเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเดือนยังด่าไม่หยุดเลยอ่ะ
ฟังฟัง
มันเพลินหรือไงไม่รู้ด่าแล้ว
โอ้ยใครด่าใคร
นะครับเพราะนั้น
โอ้รู้ยันหีมด
ใจเย็นใจเย็น
หมดโปรด่าฟรีแล้วถูกไหมฮะ หมดโปรแล้วหมดโปร ครับครับ หมดโปรแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่เรือนจำจังหวัดนนท์เนี่ยเท่าที่ผมคุยกับทางเพื่อนที่เป็นผู้คุมนะเขาบอกที่นี่อยู่สบายนะห้องน้ำสะอาด
โถ่
ติดคุกที่นนท์ดีดี
เอาให้ชนะก่อนเถอะ
นะครับดีนะที่เนี่ยมันเรือนจำก็สร้างใหม่ใกล้บางขวางเลย
รัตนทิเบศไม่ไม่มีทางหรอกทำอะไรผมได้
นะแต่
บางคนมองว่าพี่ทนายอาจจะใจร้อนตอนนี้ด้วยอารมณ์โกรธเลยแบบมาแจ้งความถ้าเกิดแบบมีการคุยกันเจรจาหรือน้อง
ท้าต่อยยังไม่กล้าเลย
เออ
ผมให้คนไปท้าต่อยเดิมพันยังไม่เอาเลย
คุยที่เรือนจำดีกว่าครับนะที่เรือนจำ
เขาไปคุยที่เรือนจำ
ดีกว่าที่นั่นเขาจะมีห้องเยี่ยมเดี๋ยวผมจะไปตีเยี่ยมนะ
ฝันไปเถอะ คนอย่างอัจฉริยะไม่มีทางทำอะไรได้หรอก
ไม่ต้องคุยมาไม่ต้องมาหาผมไม่ต้องเอากระเช้านะ ผมนโยบายเดียวกับผู้กำกับลุมพินีนะไม่รับกระเช้า ครับคุกอย่างเดียว
ค่ะ
นะ
โอ้ย
เรียนเรียนถามเรื่องคดีคุณแตงโมค่ะเมื่อวานนี้มีตำรวจ
ไอ้ห้อยเอ้ย ปวดขี้โม้เลย
โอเค
แจ้ง
ประมาณนี้คือตอนนี้ไปแจ้งความแล้วนะยืนยันใช่ไหมฮะหนึ่งในสองคนคือคุณอัจฉริยะ
นี่ผมพูดให้พี่หนุ่มฟังนะ
ไม่เอ่ยชื่อใช่ไหมเขาบอกไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ถ้าที่ทราบมา เขาจะไปแจ้งตังใช่ไหม
พี่หนุ่ม พี่หนุ่มเอางี้ว่ะ
ฮะ
ถ้าผมแพ้คดีมันนะมาเหยียบหน้าผมเลย แล้วผมเลิกทำชมรมที่ไหนกรรมเลย ใจหีมดอย่างหนึ่ง นะ นะพุ่งตรงใจเสาะ ไปขอขมาพี่ตั้มแม่งในศาลสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมขอโทษครับ โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยนะถ้าวันนั้นกล้องถ่ายได้นะจะถ่ายมาให้คนทั้งประเทศดูเลย ผมผมไม่อยากพูดเลย
โอ้
นะ
ผม
น้องลูกน้องตั้มมันนั่งเล่าให้ผมฟังผมยังบอกเลยว่าโอ้โหน่าอับอายจริงๆ
คืออย่างนี้ พี่อัดคือผมจะบอกให้ฟังนะ ไอ้คนที่แบบลำบากใจที่สุดคือใครรู้ป่ะ
พี่ไง
คือนี่
แต่ผมบอกพี่นะ
คือผมนี่ ผมเนี่ยโคตรลำบากใจเลย
ไม่พี่ไม่ต้องลำบากใจหรอกครับ
เออ
เพราะมันทำอะไรผมไม่ได้หรอก
เออ
เพราะอะไรไหม
ครับ
บริษัทมันนะ มีรายได้เก้าล้าน
พี่อาจจะพูดต่อไหม
พูดต่อ
ผมรอเข้าขอผมรอเข้าแฟลชนิวนิดนึงได้ไหม
ได้
ขอผมสักสักสามทีสี่นาทีแป๊บเดียว
ได้ ได้
จะอดใจรอเดี๋ยวฟัง